สวัสดีครับสวัสดีพ่อพี่น้องสู้ขู่ทุกคนนะครับพบพ่อกับจ่ากวางชาแนลนะครับหลังจากที่เลิกงานทุกๆมื้อครับพี่น้องครับมาครับพี่น้องครับมื้อนี้เอาจุนะครับมาฝากพี่น้องเนาะครับตามวงรอบเนาะพี่น้องเนาะมีผักแก้มเนี่ยโอ้มีมีนี่อันนี้เป็นสามสิบกีบครับพี่น้องเนื้อสีงามงามครับพี่น้องเดี๋ยวยกให้เบิ่ง นี่ครับ งามครับเนาะสามสิบกีบตับนี่ครับอันซอยไปเนี่ยกันนิดนึง มีหมากกระเจี๊ยบเขียวนี่พี่น้อง ดอกคาหอมๆครับ ผักพายพี่น้องผักพาย แล้วก็ยอดยอดผักไส้ครับยอดหนักมะละอันนี้ก็เป็น อ่าสะระแหน่เนาะพี่น้องเนาะเอาไว้ใส่แก้วนะเด็ดใส่แก้วเนาะมีหมากลิ้นฟ้าเนี่ยนี่หมากลิ้นฟ้า นะครับขมตัดจากนิดนึงยังไม่ได้ใส่ขมอยู่พี่น้อง มาใส่เลยครับ เออ เอ่อถึงวงรอบครับพี่น้องเอ่อเอาใจผู้เพิ่นมักสายนี่เลยเนาะนาน เรียบร้อย เพิ่นว่าต้องยกบอกสองเศร้าก่อนว่าซั่น <laughs> คันผู้บรับประทานก็ต้องเว้าคือเก่าแหละครับคลิปใดคลิปใดก็ต้องเว้าคือเก่านะครับพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับมื้อนี้ออกมาบรรยากาศ ในหลังสวนนี่ หมากกระเจี๊ยบนี่นี่ต้นอยู่ข้างหลังนี่ครับหมากกระเจี๊ยบเขียวนี่เด็ดเอาอยู่นี่แหละครับใกล้ๆนี่แหละ มามาพี่น้องมา ยาวพี่น้องยาว นี่ บ่ต้องซอย ใหญ่ครับซอยบางๆใหญ่ๆยาวๆพอที่ยำบ่ขาด อืม แม่นละพี่น้องเอ้ย <laughs> สาเหตุที่ห่อที่ครับ มันแสบครับพี่น้อง <laughs> มันแสบเวลายำเข้าไปเนี่ยสามสี่ตอนเวลายำเข้าไปนี่กรุบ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 แบบกรุบกรุบข้างในก็ที่นิ่มๆครับข้างนอกก็ที่กรุบกรุบ นั่น ห่อคือเก่าครับ ขอสดตับ จักดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> อืม ตุยเขาพี่น้อง โอ้เฮีย มานั่งอยู่ในสวนครับพี่น้องครับที่เพิ่นว่า ครับพี่ ครับ อันผู้กองครับ คือเป็นอ้ายนะครับเพิ่นได้เลื่อน ตำแหน่งเป็นผู้กองนะครับเอานี่ใส่จังหน่อยนึงพี่น้องเพิ่นทักพี่น้องโอ้เฮียเฮียเฮียพี่น้อง เอาเพียใส่จังหน่อยนึงโอ้เฮียครับ <laughs> โอ้ยขออภัยหลายครับเฮียเดี๋ยววางข้างล่างเรากัน นั่น ใส่เพียเข้าไปน้ำปึ๊บโอ้ยอันนี้เฮีย มา เงาตัว อืม ยอดผักไทรคือยอดหมากมะละ เอิ้นบ่คือกันแต่ละหม่อง เด็ดกลางออก ค่อยสียำง่าย เอา มาเนื้อ คุย มันบ่ปานใดหรอกครับหมายถึงฟ้าความขม ตัวหมอนี่บ่ได้หมอนี่ขมกว่า โอ้มื้อนี้สามสิบกีบงามคัก พี่น้องปึ๊บสีกพี่น้องปึ๊บ เอาหัวดู <laughs> คันว่าหัวกับหัวรัวรถพี่น้องเอ้ยเอา เบิ่งดูโอ้ปูมคักบันครับเนี่ย เดี๋ยวมันเข้าเนื้อคักๆก่อนทรงทรงทรงเดี๋ยว ทรงทรง อืม โอ้ พอปันหนึ่งครับ ยำพ่อมันหูรสชาติ ยำแหลกหลาย เอาพอดีพอดีพี่น้อง บางคนก็บอกว่าผมยำบ่แหลก ยำเพราะประมาณครับพี่น้อง เพราะมันขาดจากกันเนี่ย อ้าว สามสิบกีบอ้อมตับเอาปั๊บ นั่น จวดบัดนี้ อืม หยับมาเรื่อง ทางจบ นั่น พริกอะ ไปเด็ดของเพิ่นมา <laughs> เด็ดมันมาบัดกลางเนาะ อืมเนาะ อืม ออกมาเพื่อนเอามันออกมา อืม จวดจัดครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยว วางไว้ข้าง ตรงสีขวงแล้วบัด เบิด ซอยพี่น้อง มา มันสีหวานหวานเนี่ยครับ อืม บางๆครับพี่น้องใหญ่ๆบางๆเดี๋ยวมันสีย่ำบ่ขาด นั่น นั่น <laughs> นั่น น้ำมัว เมื่อวานมีคลิปหนึ่ง ถ่ายไปแล้วมืดกวนครับพี่น้อง เสียไปเลยครับ กินไปกินไปก็มืดเขามืดเขา <laughs> เลิกงานมาคำเนาะ หวาน อืม อืม ทั้งเบิดนี่คือโครงการ ผมย้ายไปย้ายมาครับพี่น้อง หามุมซ้ายมุมขวานะครับ เอามาบรรยากาศนะครับมาฝากพี่น้องเนาะ ลองเอาเป็นแบบนี้ดู นี่ นี่ นั่น ลองแบบสามสิบกิบล้วนๆพี่น้อง อืมมันเบิดพี่น้องเฮ้ย <laughs> ต้องติดเผ็ดพี่น้องเลย เอาพี่น้องขออนุญาตกินน้ำแป๊บนึงครับพี่น้อง กาแล้วเรียบร้อยครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้เป็นจุนะครับครบวงรอบนะครับตามวาระเดิมนะครับที่กลับมานะครับเนาะ แปดเก้ามือนะครับวนมาทีหนึ่งเนาะข้างหลังผมก็เป็นแปลงผักนะครับที่ปลูกเรียบร้อยแล้วแต่ว่าผมผมอยู่ทางบู๊นครับพี่น้องครับเนาะพี่น้องครับ พี่น้องครับขันผู้ใดบ่รับประทานก็ต้องบอกว่ากราบขอโทษขออภัยหลายๆนะครับกับเมนูอย่างสี่เนาะจากกวางก็กินอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับพี่น้องเนาะ เนาะพี่น้องครับมักกะกดไลค์ถูกอกถูกใจกะกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจังสิบ่พลาดทุกๆคลิปครับพี่น้องครับ ขันการรับประทานของจ่ากวางบ่สุภาพจังใดนะครับหรือว่าคำเว้าในระหว่างการรับประทานนะครับบ่สุภาพจังใดนะครับขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆนะครับ มาพบมาพ้อกันใหม่นะครับมื้ออื่นจ่ากวางจะเอาอย่างมาฝากพี่น้องอีกนะครับคลิปนี้ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆนะครับสวัสดีครับพี่น้องครับ